ท่าน Florentino ท่านเอิร์ลรออยู่ในห้องขอรับ
แหมการสำรวจครั้งนี้เป็นโอกาสที่หาได้ยาก หากท่านเอิร์ลแห่งตระกูลโรสไม่ได้เข้าร่วมคงน่าเสียดาย
เชิญขอรับ
ขอบใจ <laughs> ท่านเอิร์ลเป็นอย่างไรบ้าง
อ๋อ Florentino นั่งก่อนสิ คงจะได้ยินมาบ้างสินะ
แหมช่างโชคดีซะจริงๆ ใครจะไปคิดว่าพวกผู้บุกรุกจะกล้าลอบสังหารท่าน
อ๋อ แค่นี้บาดแผลเล็กน้อย แต่ดูเหมือนว่าผู้บุกรุกจะไม่ได้มีแค่คนเดียว นี่มันแปลกมาก
ท่านปลอดภัยก็ดีแล้ว เพราะข้ามาที่นี่เพื่อเชิญท่าน
การสำรวจเรือเหาะบุปผาเลย Florentino เหตุใดเจ้าถึงจัดงานนี้ในเวลานี้
งานสำคัญแบบนี้จะขาดท่านไปไม่ได้ ท่านก็แค่คิดเอาซะว่าเปลี่ยนที่พักชั่วคราวก็แล้วกัน <coughs> ท่านก็น่าจะเข้าใจ คฤหาสน์ตระกูลโรสไม่ปลอดภัย หากไม่มีคนคอยช่วย พวกนักฆ่าคงไม่สามารถเข้ามาได้ง่ายเช่นนี้
เฮ้ยอย่างที่คิดคฤหาสน์หลังนี้มีคนทรยศ
<laughs> ท่านเอิร์ลยังคงเฉียบแหลมเช่นเคย การหาคนทรยศคงจะไม่ง่าย ข้าก็เลยนึกวิธีดีๆมาให้
เจ้าต้องการให้พวกมันโผล่หัวออกมาเองเหรอ
ใช่แล้ว จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อช่วยเหลือท่าน เพราะเป้าหมายของพวกมันก็คือท่าน
หมายความว่า ให้ข้าเป็นเหยื่อล่องั้นสินะ ก็ได้ ข้ารับคำเชิญของเจ้า <laughs>
ดูเหมือนจะได้โอกาสแล้ว <laughs> ไม่มีใครเห็น
ข้าขอเรียนเชิญท่านเข้าร่วมการสำรวจร่วมกันกับเหล่าขุนนาง รวมถึงผู้ต้องสงสัยด้วย แน่นอนว่าก่อนแผนจะสำเร็จ ข้าคงต้องขอให้ท่านเอิร์ลช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ
เจ้าคิดว่ามีคนแฝงตัวอยู่ใกล้ๆข้าเลย ได้เลยข้าตกลง เช่นนั้นความปลอดภัยของเจ้าเองก็จะ
ถ้างั้นท่านเอิร์ลข้าขอตัวก่อนละ
ขอให้เดินทางปลอดภัยขอรับ
โอ้กระตือรือร้นซะจริง
เป็นเกียรติมากขอรับ
อ๋อเก็บเรื่องที่ข้ามาวันนี้ไว้เป็นความลับให้ด้วยนะ
ไปซะ
<coughs> เจ้ามาทำอะไรที่นี่คนเดียว และที่บินไปเมื่อกี้
เมื่อกี้ ข้าไล่นกป่าขอรับ มันจะมาเหยียบแปลงดอกไม้ของท่านน่ะ
ดอกไม้ของข้าเหรอ
แต่ก่อนหน้านั้นท่านเอิร์ลมีเรื่องด่วนต้องแจ้งให้ท่านทราบขอรับ
ยอมส่งข้าไปแนวหน้าแล้วสินะ
ข้าจัดการที่นี่เอง โปรดวางใจเถอะ
เรียกข้าเหรอ
จะมีงานสำรวจเรือบุปผาจัดขึ้นเจ้าจงเข้าร่วมแล้วจงไปปกป้องเขาซะ
หา ให้ข้าเข้าร่วม เพื่อปกป้องหมอนั่นนะ